อาณาจักรอโยธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสอิศวรบรมนาถบพิตรช่างเงียบสงบราวกับฟ้าหลังฝนก็ไม่ปาน ด้วยว่าก่อนหน้านี้กว่า15ปีที่เราต้องถูกหงสาวดีมากดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบในทุกๆเรื่อง ครั้นพอเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงก็ใช่ว่าอโยธยาจะแร้งศึกพม่ารามัญไปณเดี๋ยวนั้นทันทีทันใดเสมอไหร่ถ้ายังต้องต่อสู้กับศัตรูที่พร้อมใจกันกรูเข้ามาหมายจะช่วงชิงซึ่งเอกราชและอิสรภาพของเราไปอีกครั้ง แต่ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระเชษฐาธิราชนเรศวรมหาราชผู้ล่วงลับที่ได้ขจัดภยันอันตรายต่างๆไปจนหมดสิ้นก่อนที่จะทรงสวรรคต นั่นจึงทำให้อาณาจักรไทยโบราณแห่งนี้ได้มีช่วงเวลาสงบสุขเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขาสักทีแต่ทว่าขณะที่ไพร่ฟ้าชาวประชาต่างพากันแฮปปี้มีความสุขสมเด็จพระเอกากษัตริย์อโยธยาในเวลานั้นกลับต้องเผชิญกับความทุกข์เพราะโชคชะตาอันน่าเศร้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่ Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศเล่าเพียวๆ EP ที่ 39 ภูมิใจเสนอโชคชะตาที่น่าเศร้าของเจ้าอโยธยาพระนามว่าเอกาทศรสซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรทำไมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญคุณผู้ชมทุกท่านตอมวงกันเข้ามารับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits coming off.
เมื่อวันที่ 25 เมษายน ปีพุทธศักราช 2148 พระเอกาทศรสก็ราชาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์โดยทรงเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 20 แห่งอาณาจักรอโยธยา และลำดับที่ 3 ของราชวงศ์สุโขทัย ทรงพระนามว่าสมเด็จพระศรีสรรเพชญบรมราชาธิราชรามาธิบดี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าพระบาทสมเด็จพระเอกาทศรสอิศวรบรมนาถบพิตร โดยพระองค์ทรงพระราชสมภพในปีพุทธศักราช 2103 ณ พระราชวังจันทร์เมืองสองแควพิษณุโลก เมื่อชันษาได้เพียง3 พรรษา ทัพพม่าของพระเจ้าสิบทิศบุเรงนองก็เข้าโอบล้อมเมืองสองแควจากทุกทิศทุกทาง สมเด็จพระมหาธรรมราชาไม่มีทางเลือก สุดท้ายจึงจำใจส่งสารขอยอมแพ้แต่โดยดี ทางบุเรงนองเองก็นักเลงพอที่จะไม่ทำลายพิษณุโลกให้เสียหายไปมากกว่านี้ แต่เพื่อไม่ให้พิษณุโลกหันกลับไปเข้ากับอโยธยาอีก พระเจ้าสิบทิศจึงขอโอรสพระองค์โตของเจ้าเมืองพิษณุโลกไปเป็นองค์ประกันยังหงสา นั่นจึงหมายความว่าพระเอกาในวัย3 พรรษาจะได้ขึ้นมาเป็นรัชทายาทพระมหาธรรมราชาแต่เพียงพระองค์เดียว
ข้าขอสาบานต่อพระรัตนตรัยและเทวดาฟ้าดินว่า ข้าบเยงน้องก็ยอดินนรธา จะขอชุบเลี้ยงพระองค์ดำประดุจบุตรของข้าเอง หากวันใดข้าผิดคำสาบานแล้วไซ ขอให้ได้มีอันเป็นไปเถอะ
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2111 กรุงศรีอยุธยาก็พลาดท่าเสียเอกราชให้แก่หงสา นั่นจึงทำให้บุเรงนองยกพระมหาธรรมราชาให้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ปกครองสืบต่อไป นั่นจึงทำให้พระเอกาทศรสจึงถูกเลี้ยงดูขึ้นมาในฐานะรัชทายาทแห่งอโยธยาประเทศนับตั้งแต่นั้น แต่พระองค์ขาวก็มักจะบอกพวกเหล่าขุนนางเสนามหาอำมาตย์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ว่ารัชทายาทที่แท้จริงคือพี่ชายของพระองค์ที่อยู่หงสาต่างหากอย่าลำบากมาคาดหวังอะไรกับเราเลย องค์ขาวหวังว่าสักวันพี่คงจะกลับมาหาอย่างแน่นอน และไม่กี่ปีต่อมาพระนเรศวรก็สามารถหนีกลับมาจากหงสาได้สำเร็จจริงๆ แม้พระองค์จะทรงประทับอยู่อโยธยากับพระราชบิดาและพระอนุชาได้ไม่นานก็เสด็จไปดำรงตำแหน่งวังหน้าของเมืองพิษณุโลก แต่องค์ดำก็รู้ดีถึงปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองในเวลานี้ที่ไม่ใช่ภัยจากภายนอกเพียงอย่างเดียวหากแต่เป็นภัยจากภายในต่างหากที่ควรได้รับการสะสางอย่างเร่งด่วน นั่นก็คือการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเองในหมู่ขุนนางเสนามหาอำมาตย์ทั้งหลายในราชสำนักด้วยว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายขัดแย้งกันมาตั้งแต่อาณาจักรสุโขทัยถูกผนวกเข้ากับอโยธยาเมื่อหลายร้อยปีก่อนนู่นแล้ว
การอันสยามประเทศเราต้องตกเป็นเมืองขึ้นหงสาวดีนั้น ก็ด้วยเจ้านายข้างอยุธยาและหัวเมืองเหนือหาได้ปรองดองกัน เราแตกแยกกันเองจึงเสียแผ่นดิน ก็ด้วยการแบ่งค่ายแบ่งพรรคกันเยี่ยงนี้
และแม้พระมหาธรรมราชาที่มาจากสายพระร่วงจะสามารถครองอโยธยาในฐานะปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัยที่เพิ่งทรงจะสถาปนาขึ้นใหม่แต่นั่นกลับสร้างความไม่พอใจให้เจ้าใหญ่นายโตบางจำพวกอยู่ดีโดยเฉพาะเมื่ออดีตขุนทหารหารที่เป็นดั่งมือซ้ายขวาของพระมหาธรรมราชาเมื่อคราดำรงพยศเป็นขุนพิเรนทรเทพได้พากันก่อการกบฏ จนพระนเรศวรและพระเอกาทศรสต้องยกทัพขึ้นไปปราบปราม เหตุการณ์นี้สร้างความปวดใจให้เจ้าฟ้าอโยธยาทั้งสองพระองค์ไม่น้อยด้วยว่าออกยามีชื่อทั้งสองที่ก่อการกบฏในครั้งนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลหากแต่เป็นออกยาพิชัยและออกยาสวรรคโลกที่เคยดูแลเลี้ยงดูองค์ดำและองค์ขาวในวัยเด็กทั้งอุ้มใส่ตักใส่สะเอวออกเที่ยวเล่นอยู่เป็นวิสัย แต่ไม่ว่าจะสนิทยังไงพระนเรศวรก็จำต้องตัดใจสั่งประหารออกยามีชื่อทั้งสองในที่สุด
หากเราไม่ลงอาญาให้เป็นเยี่ยงอย่าง ก็จะมีผู้หาช่องคิดทุรยศได้อีก ราชมัน ประกาศโทสาโทษมันอย่าให้ผู้ใดเอาเยี่ยงอย่าง แล้วนำตัวไปตัดหัวเสียประจานยาช้าที
ต่อมาไม่นานสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็เสด็จสวรรคต ทว่าพระนเรศกลับไม่ยอมขึ้นสืบราชสมบัติต่อจากพ่อผู้ล่วงลับ พระองค์ทรงปรารถนาจะให้พระเอกาขึ้นครองราชย์แทน องค์ดำรู้ดีว่าทางเดียวที่จะแก้ไขความขัดแย้งของพวกขุนนางได้ คือให้พระเอกาทศรถขึ้นครองราชย์ด้วยว่าองค์ขาวนั้นมีทักษะ skill ในการเจรจาพาที อ่อนน้อมถ่อมตน เฉลียวฉลาด ทั้งยังเป็นผู้อยู่ช่วยพระราชบิดาว่าราชการมาตั้งแต่ต้น จนมีความสนิทสนมกับพวกขุนนางทั้งสองฝ่าย อีกทั้งองค์ขาวยังมีจิตใจดี อ่อนโยน แต่กระนั้นก็ไม่อ่อนแอ ส่วนตัวของพระนเรศวรนั้น บ้านเมืองสำคัญที่สุด กฎต้องเป็นกฎ ใครผิดเท่ากับตายสถานเดียว ด้วยว่างานใหญ่ในการกู้เอกราชนั้นจะมาเหลาะแหละโลเลหาได้ไม่ พระนเรศวรจึงจำต้องรับบทผู้ร้ายบ้างในบางครั้ง เพื่อให้ผู้คนนั้นยำเกรง จนเหล่าขุนนางบางจำพวกหลายคนมองพระองค์ว่าทรงโหดเหี้ยมเกินไป ซึ่งพระนเรศวรเองก็รู้ดีถึงข้อนี้
การอันมึงทำการเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้แก่ศัตรูในครั้งนี้มิอาจจะละไว้เป็นเยี่ยงอย่าง หากข้าไม่ลงอาญาถึงฟันคอริบเรือน จะเป็นเยี่ยงอย่างให้เหล่านายทัพนายกองชะล่าใจไม่กวดขันการศึก พวกเจ้าทุกตัวคนจงจำใส่ใจไว้ อโยธยาจะแพ้ไม่ได้ หากผู้ใดแพ้ศึก ก็ยอมทอดตัวตายในสมรภูมิ อย่าหวนกลับคืนมาอโยธยาอีก
ด้วยว่าอันนินทากาเลเหมือนเทแกลบ มันไม่แสบเหมือนเอาตูดไปครูดหิน แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินใหญ่จะสิ้นคนนินทา ดังนั้นเพื่อเป็นการตัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต พระนเรศวรจึงมองว่าพระเอกาทศรถเหมาะแล้วที่จะครองราชย์ต่อ ทางพระเอกาทศรถเมื่อรู้ว่าพี่ชายจะไม่ครองราชย์ก็ทรงร้อนพระทัย พระองค์เรียกรวมเหล่าเสนามหาอำมาตย์ทั้งหลายเพื่อไปเข้าเฝ้าพระนเรศวร หวังจะโน้มน้าวให้พระองค์เปลี่ยนใจ สำหรับพระเอกาทศรถนั้นทรงมีความรักและนับถือพระนเรศเป็นอย่างมาก ด้วยว่าทรงมองเป็นไอดอลที่อยากจะเจริญรอยตามเป็นแบบอย่างมาโดยตลอด ซึ่งตัวของพระนเรศก็รู้ถึงเรื่องนี้ดี พระองค์ทรงรักและห่วงใยน้องชายเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน หากแต่สำคัญคือพวกขุนนางกาฝากบางจำพวก ที่จะคอยสร้างปัญหาได้ในอนาคต โดยหลังจากพยายามพูดคุยและโน้มน้าวกันอยู่นาน พระนเรศวรจึงเอ่ยถามพวกเสนามหาอำมาตย์ที่พระเอกาทศรถพามาเข้าเฝ้าเป็นรายคนอยู่หลายต่อหลายรอบว่าพวกเจ้ามั่นใจแล้วใช่ไหมที่จะให้เราขึ้นครองราชย์ ซึ่งทุกคนก็ยืนยันเหมือนกันว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะ นั่นจึงทำให้พระนเรศวรตัดสินพระทัยเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์อโยธยาในที่สุด แต่เหตุผลที่ทรงครองราชย์จริงๆนั้นไม่ใช่คำพูดของพวกขุนนางแต่อย่างใด พระองค์รู้ดีว่าใครจริงใจใครเสแสร้ง หากแต่ที่ขึ้นครองราชย์นั้นก็เพื่อจะนำไทยให้ผ่านพ้นเพศภัยจากอริราชศัตรูภายนอกอย่างหงสาวดีให้ได้ซะก่อนเพียงเท่านั้น ซึ่งหลังจากปราบปรามศัตรูผู้คิดร้ายไปจนหมดสิ้น แม้พระนเรศวรจะทรงมีพระราชโอรสที่เกิดกับพระอัครมเหสี ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังไม่ทรงเปลี่ยนพระทัยที่จะยกราชสมบัติให้ผู้เป็นน้องแต่อย่างใด โดยบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าการเสืบราชสมบัติของกษัตริย์ในอดีตนั้นมันน่าปวดหัวขนาดไหน เอาเป็นว่าแม้พระเอกาจะดำรงตำแหน่งวังหน้าเป็นอุปราชาในเวลานั้น แต่ทันทีที่พระโอรสของพระนเรศวรลืมตาดูโลก สิทธิ์ขาดในราชบัลลังก์ทั้งหมดจะถูกถ่ายโอนมาเป็นของเด็กน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่โดยอัตโนมัติทันที ซึ่งหากค้นดูตามประวัติศาสตร์โลก ปัญหาเรื่องพี่น้องท้องเดียวกัน ลูกเมียหลวงเมียน้อย หรือระหว่างอาและหลาน สุดท้ายก็ไม่วายจะนำไปสู่การนองเลือดในที่สุด ดังนั้นเหตุผลที่พระนเรศวรเรียกรวมเหล่าขุนนางเสนามหาอำมาตย์ทั้งหลายก่อนที่จะสวรรคต ก็เพื่อต้องการยืนยันให้ทุกคนเห็นตรงกันว่า พระเอกาทศรสคือผู้สืบราชสมบัติครองเมืองต่อจากพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนั่นเอง และหลังจากผลัดแผ่นดินพระนเรศวรเข้าสู่แผ่นดินพระเอกาทศรส อาณาจักรอโยธยาก็ได้สัมผัสกับคำว่าความสงบสุขสักที นั่นก็เพราะพระบารมีของพระนเรศวรที่ล่วงลับ ที่ได้ทรงปราบปรามศัตรูผู้คิดร้ายไปจนหมดสิ้น ทำให้แผ่นดินอโยธยาในรัชสมัยของพระเอกานั้น ผู้คนต่างพากันกินอิ่มนอนหลับ เรียกว่าอยู่ดีกินดีกันทั้งประเทศก็ว่าได้ แต่ทว่าพระบาทสมเด็จพระเอกาทศรสอิศวรบรมนาถบพิตรก็ไม่เคยตายใจจากภัยร้ายภายนอกแต่อย่างใด พระองค์ยังคงเสาะหาพันธมิตรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา จนนำพาไปสู่การส่งคณะทูตอโยธยาไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฮอลันดาที่เป็นมหาอำนาจแถบยุโรปในเวลานั้น ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจอโยธยาในเวลาต่อมาเป็นอย่างมาก แต่ด้วยว่ามุ่งมั่นที่จะพิทักษ์รักษาและดูแลสืบทอดราชบัลลังก์อย่างแรงกล้า ด้วยเพราะว่าพี่ชายได้ฝากฝังไว้ก่อนตาย นั่นจึงทำให้พระเอกาทศรสกดดันตัวเองเป็นอย่างมาก บวกกับการที่พระองค์ต้องสูญเสียทุกคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ทั้งพระราชบิดา พระราชมารดา พระสุพรรณกัลยา รวมทั้งพระเชษฐา และล่าสุดก็เพิ่งจะเสียคนรักที่เป็นเพียงสาวชาวบ้าน ซึ่งต้องมาตายในขณะที่กำลังคลอดลูกของพระองค์ นั่นจึงทำให้พระเอกาเคว้งคว้างเป็นอย่างมากทรงตั้งชื่อเด็กน้อยที่เพิ่งคลอดว่าจันไลด้วยว่าเกิดมาก็ทำให้แม่ตาย สุดท้ายจึงยกให้คนอื่นไปเพราะไม่อยากเห็นหน้า แต่ในอนาคตเด็กน้อยที่ถูกใครๆเรียกว่าองค์ไลจะกลายมาเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากต่อราชวงศ์สุโขทัย หลังจากทรงอยู่ในราชสมบัติได้ไม่กี่ปี พระเอกาทศรสก็เริ่มมีอาการเสียจริต พระองค์เริ่มหวาดระแวงทุกคนที่เข้าใกล้ แม้แต่ตัวเจ้าฟ้าสุทัศน์ที่เป็นพระโอรสองค์โต พระเอกาทศรสยังสงสัยว่าไอ้ลูกคนนี้มันต้องมีจิตคิดจะก่อการกบฏเป็นแน่ โดยทรงแสดงออกต่อหน้าทารกำนันอยู่หลายต่อหลายครั้งว่าไม่พอใจเจ้าฟ้าสุทัศน์เป็นอย่างมาก ทั้งแสดงออกทางสีหน้าหรือแม้กระทั่งวาจา เรียกง่ายๆว่าด่าลูกต่อหน้าผู้คนนั่นแหละครับ พอบ่อยครั้งเข้าเจ้าฟ้าสุทัศน์ที่ทนไม่ไหวจึงตัดสินพระทัยเลือกจะดื่มยาพิษฆ่าตัวตายในที่สุด พระเอกาพอทราบข่าวว่าลูกตายจึงเริ่มได้สติ พระองค์เศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของเจ้าฟ้าสุทัศน์เป็นอย่างมาก ด้วยว่าก่อนจะเสียจริตนั้นก็ทรงตั้งใจจะยกราชสมบัติให้เจ้าฟ้าสุทัศน์อยู่แล้ว มาตอนนี้หากไม่นับองค์ไลพระเอกาก็เหลือพระโอรสเพียงพระองค์เดียวคือเจ้าฟ้าศรีสวภาคซึ่งมีบุคลิกที่ตุ้งติ้งอ่อนแอมีหนำซ้ำยังไม่สมประกอบเพราะมีพระเนตรมืดบอดไปข้างหนึ่ง นั่นจึงทำให้พระเอกาทศรสกลับมาอาการหนักกว่าเดิมทรงพระประชวรจนล้มหมอนนอนเสื่ออยู่หลายวันก่อนจะเสด็จสวรรคตในที่สุด สิริรวมพระชนมายุ51พรรษาระยะเวลาครองราชย์เพียง5ปี ด้วยหากนับตั้งแต่ EP ที่แล้วตัวละครปริศนาที่โผล่มาก็จะมีอยู่ด้วยกัน2คนนั่นก็คือพระศรีศิลป์และองค์ไลซึ่งเอาไว้จัดพร้อมกันทีเดียวเลยในคลิปหน้านะครับเนาะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งเอาไว้ให้เรียบร้อยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เซ่เหว่จะจัดให้ในทุกๆอาทิตย์และอย่าลืมมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเซ่เหว่ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับเจอกันใหม่วันหน้าวันที่แอดไม่บ้าและไม่เมาเด้อครับเด้อ